อ่ะ คลิปนี้ขอยกให้เป็น อี พี หนึ่งแล้วกันนะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่า โมเนี่ยมาทำงานที่จังหวัดสุราษฎร์ได้สักพักใหญ่ๆแล้ว แล้วก็อยากจะหาทำเลเปิดร้านเสริมสวย แต่ช่วงนั้นนะคะ คือแบบเราหาแบบรีบๆอ่ะ คือยังไงแบบขอให้เปิดเร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยโพสต์หาในกลุ่มของจังหวัดสุราษฎร์นี่แหละค่ะ ว่าเออแถวไหนมีที่นู่นนี่นั่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย ที่ไหนว่างแล้วก็ขอดูขอนัดดูบ้านหน่อย นัดดูที่หน่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ จนมาสะดุดหนึ่งคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่ส่วนตัวเราอะโพสต์หาบ้าน เจ้าของบ้านอะเขามาคอมเมนต์รูปพร้อมราคา แล้วก็บอกว่าว่างนะคะ สนใจติดต่อตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่า อีนี่เห็น เฮ้ยมันอยู่ใกล้กับที่ทำงานเรานี่ คือแบบจากสถานที่ตรงนั้นน่ะ กับที่ทำงานน่ะ มันสามารถเดินเดินกันได้อะ เดินไปก็ถึงอะ ถ้าขับรถก็ประมาณหนึ่งนาทีอะ ก็เลยนัดดูบ้าน ไปกับน้องสองคน ให้น้องผู้ชายเป็นคนเข้าไปดู คือส่วนตัวไม่ได้คิดอะไรนะ แค่ให้น้องขึ้นไปเช็คว่า เออไฟดีหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย มีไฟตรงไหนขาดบ้าง มีอะไรที่มันไม่เรียบร้อยบ้าง เพราะมันเป็นตึกสามชั้น ย้ำนะคะว่าตึกสามชั้น พอให้น้องเช็คอะไรเสร็จปุ๊บ โอเค ต่างคนต่างแยกย้าย แล้วก็ทำสัญญา โอนมัดจำอะไรเสร็จ ขอเขาเข้าอยู่ประมาณสิ้นเดือนรู้สึกว่า เข้าอยู่สิ้นเดือน หลังจากนั้นพอผ่านมาเรื่อยๆ ถึงเวลาที่จะต้องเข้าไปอยู่แล้ว วันเข้าไปอยู่อ่ะ ก็ไปคนเดียวนะ เอาจริงๆ ให้ช่างมาซ่อมนู่นซ่อมนี่ แต่งตรงนั้นเพิ่มตรงนี้เพิ่ม เพราะว่าเราจะทำเป็นร้านเสริมสวยไงทุกคน คือต้องติดกระจกบ้างละ อันนู้นบ้างละ อันนี้บ้างละ คือทำกันอยู่ประมาณเตรียมร้านอยู่ประมาณสิบวัน ยี่สิบวันเลยอะ กว่าจะเสร็จ ก็คือใช้เวลาอีกหนึ่งเดือนถึงจะได้เปิดร้าน พอถึงกำหนดเปิดร้านอะไรปุ๊บ คือทุกอย่างมัน มันปกติมาก วันที่เปิดร้านนะพ่อกับแม่ก็มาจากกระบี่ ก็ไม่จำไม่ได้อะว่าเขามานอนด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ๋อ มานอนด้วยคืนนึง แล้วก็อีกวันนึงก็กลับ ใช่ หลังจากนั้นเราก็ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆคนเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะคือกำลังคบกับแฟนอยู่ แฟนจะมาหาก็แค่ก็ตอนที่เขาเลิกงาน แฟนจะเลิกงานประมาณตีสาม ประมาณตีสามอะค่ะ ตีสามตีสี่อะ แฟนเลิกงานก็กลับมาถึงบ้าน ก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้น พอห้าโมงแฟนก็ตื่นไปทำงาน แล้วมันมีอยู่ช่วงนึงค่ะ ช่วงนั้นมันเป็นเทศกาลกินเจแล้ว โมกลับกระบี่ กลับไปกระบี่ปุ๊บ กลับไปนอนที่บ้านวันหนึ่ง แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็กลับมาสุราษฎร์ กลับมาสุราษฎร์พร้อมกับน้องสาว แล้วก็หลานอีกหนึ่งคน หลานน้อย หลานตัวน้อยเลยที่แบบยังพูดไม่ได้ ยังอื้อๆอ้าๆอะไรอยู่เลย หลังจากนั้นน่ะ เราสองคนน่ะนั่งอยู่ที่โซฟา แล้วก็น้องอะอุ้มหลานอยู่ น้องอะมันอุ้มลูกอยู่ เพราะมันเป็นลูกของน้องถูกไหมคะ เออ งงเหมือนกันอะไรก็ไม่รู้ แล้วเด็กอะมันหันไปมองที่เสา เด็กหันไปมองที่เสาปุ๊บ มันยิ้มอะ มันยิ้มแล้วแบบ มันหัวเราะหรืออะไรสักอย่างเหมือนกับใครหยอกใครเล่นอะไรกับเขาอยู่อย่างเงี้ย คราวนี้อะพี่กับน้องหันมองหน้ามึงหน้ากูกัน ชวนกันปิดร้านแล้วก็ขึ้นไปอาบน้ำนอน หลังจากนั้นก็ผ่านไปค่ะ เพราะว่ามันเราคิดว่ามันไม่ได้มีอะไรอะ มันเฉยๆอะ ก็เลยใช้ชีวิตมาปกติหลายเดือน จนช่วงนั้นนะคะ <coughs> โมอะเปิดแฟรนไชส์น้ำด้วย เปิดแฟรนไชส์น้ำขายหน้าบ้าน ใน ในร้านก็ทำเสริมสวยนี่แหละ แต่คือโมยังเรียนไม่จบ คือเราพร้อมเปิดร้านแหละ แต่เรายังเรียนไม่จบ เรียนเสริมสวยไม่จบ อยากเรียนเพิ่ม ก็ไปสมัครเรียนเพิ่ม ต้องไปเรียนประมาณเก้าโมง ก็เลยมันไม่มีใครอยู่ร้านนะคะ คือเราตื่นเช้ามาปุ๊บ ต้องออกจากบ้านไปเรียนแล้ว แล้วพนักงานที่จ้างมาขายน้ำหน้าร้านเขาก็ทำของเขาไป แล้วจะไม่มีคนดูแลในบ้านนะคะ ก็เลยบอกแม่มาอยู่เป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม สักสิบห้าวัน สักเดือนนึงก็ยังดี เดี๋ยวให้เออให้เรียนเข้าที่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย แม่ก็มาค่ะ แม่มาปุ๊บ มีน้องสาวมาด้วย แล้วก็หลานด้วยค่ะ คืน คืนแรกไม่มีอะไร คืนที่สองก็ไม่มีอะไรค่ะ จนถึงคืนที่สาม คืนที่สามเนี่ย แม่นอนแล้ว นอน นอนอยู่ข้างล่าง แม่นอนอยู่ชั้นหนึ่ง ใต้หิ้งพระ ส่วนหนูจะนอนชั้นสอง ชั้นสามจะไม่มีใครอยู่ปล่อยโล่งเลยค่ะ หนูนอนชั้นสองกับน้องสาวแล้วก็หลาน เรากำลังไถ TikTok ไปเรื่อยๆ แล้วจู่ๆได้ยินเสียง ติ๊ดติ๊ดแบบเหมือนเสียง ไมโครเวฟเวลาเราเวฟของเสร็จหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ นั่นแหละ โมกับน้องก็พูดกันว่า แม่ทำอะไรกินแม่เวฟอะไรกินอีก แล้วเราก็ไม่ได้สนใจอะไร ก็ไถฟีดไปอีกสักสิบนาทียี่สิบนาที รู้สึกหิวค่ะ ก็ชวนน้องลงไปข้างล่าง พอลงไปข้างล่างปุ๊บ แต่ก่อนที่จะลงอะค่ะโมเปิดกล้องดูแล้วนะว่าแม่ทำอะไรกิน แต่แม่ดันไปถอดกล้อง เพราะว่าเวลาเขาปิดไฟอะค่ะ กล้องมันจะ เปิดแฟลชของเขาเนาะ มันจะเป็นแสงสว่างแล้วแม่จะนอนไม่หลับ แม่ก็เลยถอดปลั๊กออก เราก็เลยดูไม่ได้ว่าแม่ทำอะไรอยู่ เออ พอลงมาข้างล่าง นั่งกันที่โต๊ะ แล้วก็โมกับน้องอะค่ะ ก็ไปต้มมาม่าไปทำก๋วยเตี๋ยวอะไรมากินกัน แล้วแม่ก็พูดขึ้นมาว่า โมโซ่นี่นะ ชาร์จเหนื่อยกันดึกๆ แม่พูดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคราวนี้น้องมันก็ตอบไปว่า แล้วเมื่อกี้แม่เวฟอะไร แม่ทำอะไรกิน เห็นเสียงไมโครเวฟดัง แม่บอกแม่ไม่ได้ทำอะไรนะ ก็ตั้งแต่นั้นแหละค่ะ คือรู้แล้วว่า เสียงที่เกิดขึ้นน่ะ มันไม่มีใครทำ แล้วประเด็นคือ แล้วใครเป็นคนทำอะ ในเมื่อคนในบ้านไม่ได้ทำ แล้วใครเป็นคนทำ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ ที่จะได้ยินจากข้างบ้าน มันเป็นไปได้ยากมาก แล้วช่วงนั้นเป็นเวลา ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะทุกคน ทางนี้ก็เร่งกินให้เสร็จ แล้วก็ลงไปนั่งกับแม่ที่ใต้หิ้งพระ คือแบบ โมมารวบรวม อะไรหลายๆอย่างอะ คือก่อนที่แม่จะมาอยู่อะ คือโมได้ยินบ่อยมาก ได้ยินเสียงลากเก้าอี้บ้าง นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตอนนั้นอะ คือเรา ตอนที่เราได้ยินอะ เราอยู่คนเดียว พออยู่คนเดียวปุ๊บ เชี่ย มัน เราไม่ได้ทำอะ สงสัยบ้านข้างๆมั้ง ได้ยินอะไรก็โทษบ้านข้างๆ โทษข้างนอกไปก่อนอะ แต่พอเราอยู่กันหลายคนปุ๊บ มึงไม่ได้ทำ กูไม่ได้ทำ แล้วใครทำ นั่นแหละค่ะ ก็เลยสงสัยว่าบ้านหลังนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ แล้วก็ไปนั่งกรวดน้ำทำอะไรกัน สวดมนต์ก็ไม่ได้นอนนะคะวันนั้นน่ะ เดี๋ยวมาต่อให้ อี พี สองนะคะ